พี่นิกกี้นะอยู่ข้างนอกนะ ดูเป็นคนที่โผงผางดูเป็นคนตรงๆใช่ปะแต่จริงๆอะนางไม่ตรงนะเขาจะเป็นคนที่แบบ keep cool มาก จะไม่แบบพูด
อ่ะ ผมคุยกับคุณเลยเพราะว่าผมบอกเขาทำอะไรคุยอะไร พูดเลย
ก้อยบอกว่าพี่นิกกี้อ่ะดูข้างนอกดูเป็นคนโผงผางพูดตรงๆ ถ้างอนนะกัดกรามพี่นิกกี้ต้องโบท็อกเลยเพราะว่าพี่นิกกี้กัดกรามบ่อยมาก
งอนอะไรผมงอนเรื่องอะไรคุณ
เวลางอนเวลาน้อยใจเวลาไม่พอใจอะไรไม่พูด
อ่ะผมบอกตามตรงเลยผมงอนเขาเพราะอะไร
อะไร
ถ้าเกิดคุณพูดตรงๆกับผมผมไม่งอนอยู่แล้วแต่บางเรื่องคุณแบบ
ไม่ได้จะ
ไม่ได้พูดตรงๆกับผมแต่ผมรู้ผมเป็นผู้ชายคือผมมันเป็นผู้ชายแล้วผมก็ผ่านชีวิตมาประมาณนึงผมดูผู้หญิงออกหมด
หนูเป็นผู้หญิงยังไง
น่ารักคุณเป็นคนน่ารักแต่บางเรื่องคุณไม่พูดกับผมตรงๆไง
หนูนะไม่พูด
คุณเลือกที่จะแบบว่าให้ผมรู้อะอะแต่ผมก็ไม่ได้ว่าอะไร
นี่เป็นนี่นี่ประชดประชัน
คือผมมาเป็นผู้ชายขี้หึง
เออ
ผมมีความงี่เง่าสูงคือถ้าผมเป็นผู้หญิงอะผมก็จะไม่ไม่ชอบตัวผมเอง
เออ
ผมเป็นคนงี่เง่าแล้วผมก็เอาแต่ใจแต่เราก็พยายามไงเพราะว่าเราก็ทุกวันนี้เราก็อายุสามสิบแล้วเราก็สามสิบแล้วก็เอ้ย
เออ
เราจะทำนิสัย